สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาถอดรหัสเหรียญ SOL จาก chain Solana โดยใช้ three quarter model ซึ่งเป็นโมเดลในการถอดรหัสมูลค่าของสินทรัพย์ ท่านที่ยังไม่รู้จักไม่เข้าใจคอนเซปต์และการใช้โมเดลนี้ ผมทำคลิปแยกอธิบายโมเดลนี้อย่างละเอียดเอาไว้แล้วนะครับ ให้คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูก่อนได้เลย ส่วนใครที่พร้อมแล้ว เราไปกันต่อนะครับ เริ่มต้นผมจะให้ดูคะแนนการประเมินของเหรียญนี้ก่อนเลยนะครับ เหรียญนี้ได้ Q score อยู่ที่ 23 เต็ม 40 โดยได้มาจาก Demand 6 คะแนน Scarcity 3 คะแนน Trust 8 คะแนน และ Market Maker 6 คะแนนด้วยกัน เอาละใครที่อยากรู้รายละเอียดคะแนน แต่ละส่วนว่าได้มาจากไหนด้วยเหตุผลอะไร ก็ไปฟังกันต่อเลยนะครับ ผมอยากจะไปเริ่มต้นที่ประวัติสักเล็กน้อยนะครับ Solana เนี่ยมาจากชื่อของชายหาดแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งเป็นที่ของ CEO ก็คืออนาโทลี ยาโคเวนโกทำงานมากว่า 13 ปีที่ Qualcomm นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปชื่อดังที่มือถือจำนวนมากใช้ชิปของ Qualcomm อยู่ และถ้าเกิดไปนั่งไล่ทีมงานของ Solana คุณจะเห็นว่าตัวหลักๆในทีมเนี่ยมาจาก Qualcomm มาจาก Intel มาจากบริษัทซอฟต์แวร์ชั้นนำนะครับ เรียกได้ว่าเราได้ตัวจี๊ดๆมาเป็นทีมของ Solana นะครับ ดังนั้นแก่นของทีมนี้คือมีความเป็นวิศวกรมากกว่าความเป็นนักขายหรือเป็นนักบริหาร คุณจะเห็นว่า product ของเขาเน้นจะทำฟีเจอร์คุณสมบัติต่างๆ ให้ดีเยี่ยมนะครับ ยิ่งตอนนี้มีpartner nerd ๆอย่างแซมแบงค์นะครับ เจ้าของ ftx มาจอยทำโปรเจกต์หลายอย่างด้วยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าสายนี้สายเนิร์ดอย่างแท้จริง ตัว ftx เองเนี่ย interface ก็ไม่ได้สวยงาม แต่มีฟังก์ชัน มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากชาวบ้านเขานะครับ โดยเฉพาะสายที่เป็นพวกนักวิเคราะห์ quant ต่างก็ชื่นชม API ของ ftx โดยอาจจะไม่ได้สนใจหน้าตาการใช้งานของระบบสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขามี API ที่ดีเสถียรและก็ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวโมเดลนะครับ ผมอยากจะไปเริ่มที่ Market Maker ก่อนเลย อย่างที่บอกเมื่อกี้ผมปูประวัติของทีม Founder ไปแล้วว่าเขาเป็นทีม Engineer ที่มีความเก่งแล้วมาจากสายฮาร์ดแวร์คือชิป ดังนั้นพื้นฐานของคณิตศาสตร์เนี่ยมีความแข็ง และมีความเข้าใจในเรื่องของกลไกการทำงาน ในเรื่องของการสเกลเป็นอย่างดี บวกกับ partner ที่เขาไปดึงมาจอยอย่างแซมแบงค์ของ ftx เนี่ยและมีpartner ต่างๆ อีกมากมายเข้ามาจอย แต่อย่างไรก็ตามช่องนี้คือ Market Maker หมายถึงคนส่วนน้อยแต่มีอำนาจมากในการกำหนดทิศทางราคาของสินทรัพย์ ซึ่งทุกคนนี้ถ้าพูดถึงความเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับระดับ top อย่างอีลอน มัสก์หรือชาลส์ ฮอปกินสันเขาอาจจะเป็นที่รู้จักในวงแคบสักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ nobody นะครับเขาดังพอสมควรแต่ดังไม่เท่า ดังนั้นถ้าเกิดมาพิจารณาคะแนนในข้อนี้ ผมจะพิจารณาอีกหนึ่งปัจจัยด้วยกัน นั่นก็คือกองทุนที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในโลกคริปโตเนี่ยเขามีความสนใจโปรเจกต์ของ Solana มากน้อยแค่ไหน ซึ่งตอนนี้สัญญาณยังไม่ชัด มีเข้ามาก็จริง แต่มันยังไม่ได้เป็นเหรียญหลักเหรียญเด่นจริง ๆ ที่จะมาลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมให้คะแนนในส่วนนี้ ผมจะให้ที่ 6 คะแนนครับ เอาละทีนี้เราย้ายมาดูที่ช่อง Trust Trust ก็คือตัวสินทรัพย์ตัวนั้นในแง่ของคุณสมบัติประโยชน์ใช้สอยและความเชื่อมั่น ตรงนี้น่าสนใจอย่างไรคือตัว Founder เขามองว่าบล็อกเชนในยุคถัดไปจะต้องตอบโจทย์อยู่ 3 เรื่องให้ได้ และต้องทำให้ดีเยี่ยมด้วย ข้อที่ 1 คือเรื่องของการสเกลซึ่งเป็นปัญหาคาใจส่วนหนึ่งของ Ethereum ณ ปัจจุบันนี้ การสเกลจะต้องรองรับธุรกรรมที่เข้ามาได้อย่างมากมายมหาศาล และต้องทำงานด้วยความรวดเร็ว ค่า fee ในการทำธุรกรรมต้องต่ำและก็มีความปลอดภัย อันนี้คือ 3 เรื่องที่ปักหมุดเอาไว้ต้องทำให้ได้ แล้วเอาสิ่งนี้มาออกแบบ chain เพื่อบรรลุจุดประสงค์ตรงนี้นะครับ และก็ทำออกมาได้หนึ่งในสิ่งที่สร้างออกมาใหม่ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงนั่นก็คือในส่วนของ Consensus Mechanism ที่ใช้ Proof of Stake บวกกับอัลกอริทึมที่เรียกว่า Proof of History ซึ่งสองส่วนนี้จะทำให้บล็อกเชนของ Solana สามารถรองรับธุรกรรมพร้อมๆกันได้อย่างจำนวนมหาศาล เดิมทีเนี่ยการปิดบล็อกจะใช้เวลาเป็นระดับนาทีนะครับ แต่ถ้าเป็น Solana การปิดบล็อก 1 บล็อกจะใช้ในระดับมิลลิวินาที ดังนั้นด้วยเทคนิคนี้จะทำให้บล็อกเชนของ Solana สามารถรองรับธุรกรรมได้ในระดับ 50,000 transaction ต่อวินาที ถือว่าตอนนี้ทำได้เร็วที่สุดในโลกแล้ว คือสุดยอดเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ Proof History เนี่ยมันมีเรื่องเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะในการอธิบาย แล้วหลายคนอาจจะไปสับสนว่า Proof of History เนี่ยมันเป็น Consensus Mechanism จริงๆ ไม่ใช่นะครับ Consensus Mechanism ที่ทำงานเบื้องหลังของ Blockchain นี้ก็คือ Proof of Stake โดยเฉพาะผมคิดว่าเป็น Delegate Proof of Stake ด้วยซ้ำไป ก็คือใครที่จะมาเป็น Validator เนี่ยจะต้องถูกคัดเลือกตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ที่มีและคุณสมบัติอื่นๆ ส่วน Proof History เนี่ยมันทำงานเป็น Timestamp Server โดยทำหน้าที่แจกเวลาให้ node แต่เวลานี้ไม่ได้หมายความว่าเวลาจริงๆ แต่มันเป็นการ hash ข้อมูลแล้วเอาข้อมูลมาเรียงลำดับกัน เพื่อจะได้รู้ว่า node แต่ละ node ที่รับข้อมูลไปเนี่ยลำดับเวลาที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอย่างไร และอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว Proof of History แล้วก็ตัว Proof of Stake เนี่ยความเร็วที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นใน Layer 1 นะครับ ในขณะที่หลาย chain เนี่ยความเร็วที่speed ขึ้นไปจะต้องไปทำอยู่ใน Layer 2 ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายอันหนึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของการดีไซน์บล็อกเชนมาว่ามันสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วได้มากน้อยแค่ไหน และผลของการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ต้นทุนในการทำ transaction ของบล็อกเชนนี้เนี่ยมีราคาต่ำมากๆ พอมีราคาต่ำการคิดค่า fee ก็เลยถูกมากๆ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักพัฒนาต่างๆ หรือผู้ใช้อยากเข้ามาใช้ใน chain ที่มีความรวดเร็ว และมีค่า fee ต่ำๆ เอาละทีนี้เรามาดูตรงอื่นบ้างในเรื่องของ service ที่มี ตอนนี้ Ecosystem มีโปรเจกต์ที่มาสร้างอยู่บน chain นี้เนี่ย ณ ปัจจุบันที่ทำคลิปนี้ 400 กว่าโปรเจกต์แล้วนะครับ ยกตัวอย่างตัว Decentralized Exchange หรือเรียกสั้นๆว่า DEX เนี่ย ก็จะมี SAM นะครับจาก FTX มาสร้างโปรโตคอลที่เรียกว่า Serum นอกจากนี้ยังมี Cross Chain Bridge ที่ดึง Asset จาก chain Ethereum มาสู่ Solana อีกด้วย ตัวนี้ก็คือ Wormhole แล้วถ้าเกิดไปดูฝั่งเหรียญที่เป็น Stable Coin นะครับ เหรียญดังๆ อย่าง USDT ก็มีเหรียญ Native บน chain Solana แล้ว รวมถึง USDC ด้วย นอกจากนี้ถ้าพูดถึงโปรเจกต์อื่นก็จะมีโปรเจกต์ที่เป็น Wallet Solution นะครับ มี Lending Protocol มี Staking Platform มี Digital Game NFT มี DeFi และอีกมากมายที่กำลังทยอยเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็น่าตื่นเต้นที่ได้รับการตอบรับอย่างดี แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ทีนี้มาดูอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ Smart Contract และก็เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยได้ยินเรื่อง Smart Contract ของ Solana เท่าไหร่นะครับ อันดับแรกสิ่งที่น่าสนใจคือ Solana เรียก Smart Contract ของตัวเองว่าโปรแกรมครับ ซึ่งก็แปลกดีนะครับ เราไปเขียน Smart Contract ก็คือไปเขียนโปรแกรมนั่นเอง ตรงนี้น่าสนใจอย่างไรนะครับ คือการเขียน Smart Contract ตัว Dev สามารถใช้ภาษา Rust หรือ C++ เหมือนกับเป็นการพัฒนาเว็บแอปในโลกของ Centralized เลย เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็มา deploy on chain ได้ทันทีเลย อันนี้ใครเป็นสาย Dev อยากให้มาแชร์ประสบการณ์สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าการเขียน Smart Contract ความรู้สึกเมื่อเปรียบเทียบกับการเขียนให้กับ chain อื่นๆ เป็นอย่างไรบ้าง เอาละเรากลับมาดูที่ตาราง 4 ช่องใหม่ในส่วนของ Trust นะครับ ในช่องนี้เท่าที่ผมเอาข้อมูลมาวาง ผมคิดว่า vision ของ Founder เนี่ยดีมาก ที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ Scale ความเร็วค่า fee ที่ต่ำมากๆ รวมถึงความปลอดภัย โดยเฉพาะการสร้าง Consensus Mechanism ใหม่ขึ้นมาที่เป็นการผสมระหว่าง Proof of Stake กับ Proof of History ทำให้สามารถรองรับธุรกรรมได้อย่างมาก ๆ ด้วยความเร็ว speed ที่แบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ตรงนี้ผมอยากให้คะแนนเยอะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมมี 2 เรื่องที่ติดอยู่ในใจ นั่นก็คือ 1. ความแข็งแกร่งของระบบ ซึ่งตรงนี้จะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ว่าเมื่อคุณรองรับธุรกรรมที่มากจริง ๆ มีผู้ใช้เข้ามาใช้มาก ๆ แล้วระบบยังสามารถรองรับทั้งในแง่ความเร็วความปลอดภัยได้อยู่หรือเปล่า ตรงนี้ต้องใช้เวลานะครับ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของความเป็น Decentralized ให้ลองคิดดูนะครับ Consensus Mechanism แบบนี้เนี่ย Proof of Stake แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจะต้องคัด Validator ที่ตรงกับสเปคของเขา ตรงนี้มันจะสูญเสียความ Decentralized ลงไป เพราะว่า Validator ที่ไว้ใจได้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เขาจะเป็นคนที่แจก Timestamp ในส่วนของ Proof of History นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันมีความเป็น Centralized ในหน้าตาของ Decentralized อยู่พอสมควร ถ้าเราแคร์ตรงนี้เราก็จะต้องตัดคะแนนออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน ดังนั้นถ้าให้ผมให้คะแนนตรงช่องนี้ ผมยังให้คะแนนที่สูง เพราะว่าสิ่งที่เขาทำ vision ที่มี ผมให้ที่ 8 คะแนนครับ เอาละเรามาดูช่องถัดไปนะครับ ก็คือ Demand ผมคิดว่า User Base ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น Use Case ที่เป็นแชมเปี้ยนจริงๆ อย่าง chain ใหญ่ๆ อย่างเช่น Ethereum เรายังไม่เห็นนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่เลย กว่าจะมี Product Champion เกิดขึ้นมา ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่สำคัญ เพราะว่ามันจะดึงดูดตัวฐานผู้ใช้จำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาอยู่ใน chain Solana ในส่วนการแจกจ่ายผลประโยชน์กลับไปที่ตัวผู้ใช้ เนื่องจาก Consensus Mechanism เป็น Proof of Stake ดังนั้นผู้ใช้สามารถเอาเหรียญไป stake เพื่อกิน reward ได้ ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับ รวมถึง Validator ที่เข้ามาเป็นผู้ตรวจสอบ เขาก็จะได้ reward กลับไปเช่นกัน เรียกได้ว่าตรงนี้มันจะทำให้ระบบเข้มแข็ง พูดถึง Community ผมคิดว่า Solana ก็ทำใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความเข้มแข็งเท่ากับ Community ของ chain อื่น ๆ ที่มี Market Maker คอยไปดัน คอยไปให้ข้อมูล คอยไปสร้างกำลังใจตลอดเวลา เมื่อรวมทั้งหมดแล้วในช่องนี้ผมถือว่ายังไม่เด่นมากนัก มันต้องใช้เวลามากกว่านี้นะครับ และเมื่อถึงตอนนั้นผมจะให้คะแนนเยอะกว่านี้ แต่ณตอนนี้ผมจะให้คะแนนช่องนี้ที่ 6 คะแนนครับ และช่องสุดท้าย scarcity เรามาดูตัว supply ของเหรียญกัน เท่าที่ผมเช็คข้อมูล total supply ของ Solana อยู่ที่ 500 ล้านเหรียญ และมี circulation supply คือเหรียญที่วิ่งอยู่ในระบบประมาณ 290 ล้าน ถามว่าเยอะมากมายไหม ก็ไม่ได้เยอะมากมายเหมือน Dogecoin แต่ก็อยู่ในระดับที่เยอะอยู่พอสมควร สิ่งที่ผมอยากเห็นในส่วนนี้นะครับ เนื่องจากช่องนี้เราให้คะแนนในส่วนของความหายากของเหรียญ การผลิตเหรียญออกมามากมายสำหรับโมเดลนี้ถือว่าเป็นการลดมูลค่าของสินทรัพย์ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นถัดไปของ chain นี้ก็คือ นโยบายในเรื่องการเผาเหรียญเพื่อเป็นการบริหารจำกัดในส่วนของ supply อย่างที่ Ethereum ทำหรือ Binance Smart Chain ทำ ตรงนี้มันจะเป็นการดันมูลค่าของเหรียญให้ขึ้นมา และมันตรงกับคอนเซปต์ของโมเดลนี้ในเรื่องของคุณสมบัติของความหายาก ดังนั้นถ้าให้ผมให้คะแนนช่องนี้ ผมจะให้คะแนนที่ 3 คะแนนครับ และเมื่อเราเอาคะแนนทั้งหมดมารวมกัน เราก็จะได้ Q score ที่ 23 เต็ม 40 เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์ถอดรหัสมูลค่าสินทรัพย์โดยใช้ three quarter model คือจริงๆ แล้วผมอยากให้ทุกคนลองวิเคราะห์ดูเอง ให้เอาข้อมูลตัวเลขสถิติต่างๆ ที่ตัวเองมี ซึ่งอาจจะมีมากกว่าผม ลึกกว่าผม แล้วเอามาวาง จากนั้นก็วิเคราะห์ใส่ความคิดเห็นลงไป แล้วลองไล่ความเชื่อมโยงดูว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ส่วนไหน ตัวเลข Q score ที่ได้อาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากที่ผมทำก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ หลายคนที่เป็นแฟนของ Solana อาจจะมีความคิดว่า Q score ทำไมมันดูน้อยจัง ผมจะบอกอย่างนี้ครับ 4 ช่องที่ใช้วัดตัวที่ทำยากสำหรับเหรียญคริปโตก็คือช่อง scarcity เพราะว่าเหรียญในเชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตออกมาค่อนข้างมาก ซึ่งต่างกับคริปโตเคอเรนซีในยุคเก่า เมื่อผลิตออกมามากโดยเฉพาะการผลิตไม่จำกัด มันจะเป็นการลดทอนมูลค่าของสินทรัพย์นั้นโดยปริยาย เว้นเสียแต่ว่าเขามีนโยบายในการควบคุมปริมาณของเหรียญที่ดีและเข้มแข็งตรงนั้นนะครับเป็นจุดสมดุลจะทำให้คะแนนตรงนี้ดูไม่ต่ำจนเกินไป ดังนั้นแฟนๆ Solana ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าคะแนนที่ทำได้ดีมาก ผมอยากให้ทุกคนมองไปแต่ละช่องเลย อย่างเช่นช่อง Trust เนี่ยผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ขาดอย่างเดียวคือเวลาในการพิสูจน์ ถ้าวันนั้นเดินทางไปในจุดที่ทำได้ดีกว่านี้ แน่นอนที่สุดคะแนนช่องนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้ววันนั้นเราจะมาประเมินกันใหม่ และเช่นเดียวกันช่อง Demand ตอนนี้นะครับได้คะแนนยังไม่เยอะมาก เพราะอยู่ในช่วงเริ่มต้น ยังไม่มี use case ที่ปังที่เป็น Product Champion เกิดขึ้นมา ถ้าวันนั้นมีนะครับคะแนนตรงนี้จะพุ่งขึ้นทันที แล้วสกอร์โดยรวมก็จะสูง แต่ถ้าทุกท่านวิเคราะห์แล้วก็แจกแจงในแต่ละส่วนได้ คุณจะเห็นถึงศักยภาพมันสามารถเดินทางไปได้อีกไกล และก็ต้องมาวัดใจกับตัว Market Maker นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Founder Partner หรือกองทุนต่างๆ ว่าเขาเห็นด้วย เขาเห็นถึงอนาคตของ Solana หรือเปล่า ถ้าหลั่งไหลเข้ามาแล้วตัว Market Maker ดันเนี่ย คะแนนทั้งหมดจะขยับอีกครั้ง แล้วก็จะเป็นทิศทางที่จะไปข้างหน้านะครับ เอาละเรากลับมาที่ตัวโมเดลอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือผมจะบอกว่าสำหรับประโยชน์ของตัวเลขที่ได้คือ Q score นะครับทำให้เราสามารถประเมินได้เบื้องต้นอย่างรวดเร็วว่า สินทรัพย์ตัวนั้นมันมีมูลค่าอยู่ในระดับใด และด้วยเหตุผลอะไร ความเสี่ยงอยู่ตรงไหนทำให้เรามีกรอบในการประเมินที่เป็นระบบเข้าใจง่าย และนี่คือจุดประสงค์ของการใช้โมเดลนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าปัจจัยมีอยู่ 4 ตัว แสดงเป็นตาราง 4 ช่อง แต่ทำไมชื่อเป็นเลข 3 คืออย่างนี้ครับ หลักของโมเดลนี้ก็คือ แค่สินทรัพย์ตัวนั้นมีปัจจัยที่มีน้ำหนักเพียง 3 ใน 4 เท่านั้น ก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับสินทรัพย์นั้นได้แล้ว และถ้าได้ 4 ช่องเต็มก็ยิ่งดี แต่ถ้าเกิดเหลือเพียง 2 หรือ 1 ช่อง ก็จะถือว่าสินทรัพย์ตัวนั้นมีมูลค่าที่ต่ำ และนี่คือเหตุผลที่เรียกโมเดลนี้ว่า three quarter model ก็คือ 3 ใน 4 ก็เพียงพอแล้ว อย่างตัวอย่างนี้นะครับ Solana ทำได้ดีคือ Demand Trust และ Market Maker เพราะฉะนั้นในส่วนของ Scarcity อาจจะด้อยไปเสียหน่อย มันก็ยังทำให้ตัวมูลค่าอยู่ในระดับสูงได้ เอาละท้ายสุดแล้วนะครับ ถ้าท่านคิดว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาจอยกลุ่มไลน์กับเรานะครับ ผมมีลิงก์ข้างล่างเป็นกลุ่มไลน์เพื่อให้เรามาจอยกัน และเรียนรู้โลก crypto ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ